สวัสดีค่ะ ขออนุญาตรีวิวนะคะ วันนี้พามาชมเป็นเก๋งกันบ้างนะคะ เพิ่งมีเก๋งเข้านานๆทีนะคะ เป็นตัว มาสด้า สอง ค่ะ รุ่น Elegance นะคะ รถปี สองพันสิบสอง เครื่อง หนึ่งจุดห้า นะคะ คันนี้ได้สีขาวสวยเลย แถมเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะคะ ภาษีไม่ขาดค่ะ ใช้งานต่อยาวๆถึงสิ้นปีเลยนะคะ รถได้สวยเดิมนะคะ เดี๋ยวมาดูสภาพรถรอบคันค่ะ แล้วก็รถก็จะได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็มีระบบถุงลมนิรภัยด้านหน้าคู่หน้าให้ด้วยนะคะ ดูสภาพด้านหน้าค่ะ ไฟด้านหน้าขัดให้เรียบร้อยนะคะ กระจังหน้าสวยงามนะคะ โลโก้โตโยต้าสวยๆด้านหน้านะคะ สีสันด้านหน้าสวยงามค่ะ มันจะมีรอยเล็กน้อยนะคะ ด้านล่างรอยสะกิดอาจจะโดนหินโดนอะไรมา เล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ตามอายุการใช้งานเดิมนะคะ ก็มีกันบ้างนะคะ มาดูสีสันด้านข้างนะคะ อ่า สีสันด้านข้างสีสันสวยงามเลยค่ะ สีขาวนะคะ แล้วก็ตัวแม็กนะคะ ได้เดิมของตัว Mazda นะคะ ยางขอบ สิบห้า ยางใหม่ปี ยี่สิบสาม เลยนะคะเนี่ย ใช้งานต่อยาวๆนะคะ คุ้มๆนะคะ ดูด้านในกันหน่อย ด้านในนะคะ เขาจะแต่งเป็นโทนสีเบจตัดเทาตัดดำนะคะ อ่า มีความหรูหรานะคะ สวยเบาะก็จะได้เป็นเบาะผ้าเดิมๆนะคะ สภาพดีไม่มีฉีกขาดนะคะ ได้เป็นสีเบจค่ะ ส่วนคอนโซลหน้านะคะ นี่คอนโซลหน้าตรงนี้ก็จะได้แอร์แบ็กนะคะ ถุงลมนิรภัยด้านฝั่งคนนั่งนะคะ ช่องเก็บของเก็บของตรงนี้นะคะ เปิดใช้งานได้ปกติเลย แอร์เย็นฉ่ำนะคะ แล้วก็ระบบเกียร์ปกติค่ะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ พวงมาลงพวงมาลัยนะคะ อันนี้มีแตกลายงานเล็กน้อยนะคะ ถ้าแต่จริงๆก็ไม่ได้น่าเกลียดนะ แต่ถ้าอยากให้สวยหน่อยก็ซื้อมาหุ้มใหม่นะคะ ก็จะสวยอีก แล้วก็ได้ระบบถุงลมนิรภัยฝั่งคนขับด้วยนะคะ เพิ่มความปลอดภัยค่ะ ดูเส้นลายด้านข้างนะคะ น็อตเน็ตนะคะ เดิมๆเลย ยังไม่ขยับนะคะ อ่า ดูรอยองค์รอยอาร์คนะคะ ด้านหน้า รถจะแกะยากหน่อยนะคะ เพราะว่า รถมันมือเดียวเลย ได้ผ่านการแกะมานะคะ เดี๋ยวบิมแกะก่อนแป๊บนึง อ่ะ แกะได้แล้วนะคะ นี่รอยอาร์คไปตั้งแต่ด้านข้างนะคะ ไล่ไปจนด้านบนเนี่ย อาร์คก็จะเห็นว่าเป็นชัดๆตอกเดิมจากโรงงานเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งทางนี้กันบ้างนะคะ ที่นั่งตอนที่สองนะคะ แผงประตูสวยงามนะคะ ด้านในก็จะได้เป็นเบาะผ้านะคะ เดิมๆเลยสีเบจนะคะ สภาพดีไม่มีฉีกขาด แต่ว่าเดี๋ยวไปทำความสะอาดให้เพิ่มนะคะ ตัวนี้มันจะเปื้อนนิดนึง เดี๋ยวรอแดดแรงๆหน่อยจะได้ถอดออกซักนะคะ แล้วตากแดดหน่อยนะคะ แต่สภาพดีค่ะ ไม่มีฉีกขาดนะคะ แล้วก็ที่รองพื้นเนี่ยเอาไปซักอยู่ เดี๋ยวมาใส่ให้นะคะ ดูรอยองค์รอยอาร์คเหมือนเดิมนะคะ แกะก่อน ชึบ อือ แน่นเวอร์ อ่า รอยอาร์คนะคะ เดี๋ยวไล่ไปตั้งแต่ด้านข้าง นี่ค่ะ รอยอาร์คชัดๆนะคะ ดูไปช้าๆ ชึบชึบ นี่อาร์คเดิมโรงงานชัดๆนะคะ โอเคค่ะ มาดูด้านหลังนะคะ ในส่วนของ ด้านหลังค่ะ อ่า จะมี ตัว กดตรงนี้ไม่ใช่เซ็นเซอร์นะคะ เป็นตัวเปิด เปิดไอ้นี่ เปิดกระโปรงท้ายนะคะนี่ ด้านหลังก็จะกว้างๆนะคะ ลึกมาก ช่องเก็บของเยอะมากนะคะ ใส่ของได้เยอะมาก แล้วก็รถไม่เคยติดแก๊สนะคะ ข้างล่างก็จะมี พวกยางอะไหล่นะคะ ไปเปลี่ยนนี่ด้านล่างนะคะ น็อตก็จะเดิมๆนะคะ ด้านข้าง นี่เดิมๆเลย ดูท้ายอีกรอบนะคะ ไฟสวยนะคะ ไม่มีแตกร้าวค่ะ สติกเกอร์ มาสด้ายังอยู่นะคะ ตรงนี้มีรอยขีดข่วนนิดนึง อาจจะโดนสะกิดจากเศษหินใดๆนะคะ นิดหน่อยด้านหลังนะคะ แล้วก็ตัวสติกเกอร์ Elegance เนี่ยหายไปแล้ว อันนี้เดี๋ยวไปขัดออกให้นะคะ มันจะได้เรียบๆไปกับสีนะคะ อ่า ท่อก็ได้เดิมๆของ Mazda นะคะ นี่ยังมีตอก Mazda ตอกอยู่ตรงท่อด้วย มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะคะ สีสัน สวยงามนะคะ มีลักยิ้มหนึ่งจุดนะคะ ตรงนี้ น่าจะไปจิ้มอะไรมานิดนึงแผลนิดนึงนะคะ มีแค่จุดนี้แหละ แผลนะคะ หนึ่งแผล อ่ะ ดูด้านในนะคะ ฝั่งนี้ เบาะเปิดให้ดูแล้วนะคะ เป็นเบาะผ้าเดิมๆเลย เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันนะคะ เลขไมล์คันนี้นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันกว่ากิโลนะคะ เส้นลายด้านข้าง เลขตัวถังนะคะ ตรงนี้ เอ่อ น็อตเนิร์ดด้านข้างไม่ขยับนะคะ โอเค อ่ะ หนูแกะอีกแล้ว ฝั่งนี้ แป๊บหนึ่ง อ่ะ ดึงออกได้แล้วนะคะ รอยอาร์คนะคะ ด้านบน ปึ๊บ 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 ถึงจะขี้เกียจแกะแต่หนูจะแกะให้ดูนะคะ แกะให้ดูจริงๆว่ามีรอยอาร์คนะคะ เวลาลูกค้าดูรถจะได้มั่นใจนะคะ เดี๋ยวดูข้างหลังกันบ้าง อ่ะ ด้านหลังนะคะ ไล่ไปตั้งแต่ด้านข้างนะคะ ด้านบน นี่ ชัดๆเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเทสกระจกไฟฟ้ากันค่ะ คู่หน้านะคะ ป๊าบ ขึ้น เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวดูฝั่งนี้หน่อย ลงนะคะ แล้วก็ขึ้นนะคะ อ่า โอเค ใช้งานได้ปกตินะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาดูสภาพห้องเครื่องกันนะคะ เครื่องก็จะเป็นเครื่องสี่สูบค่ะ เครื่อง หนึ่งจุดห้า นะคะ ของตัว มาสด้า ค่ะ ห้องเครื่องร้านทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ เครื่องไม่มีสั่นนะคะ น็อตฝากระโปรงเดิมๆไม่ขยับเลยนะคะ ดูตอก ซี แอล นะคะ รอยองค์รอยอาร์คด้านข้างได้ด้านข้าง ตอกมาสด้านะคะ น็อตด้านข้างไม่ขยับค่ะ ซุ้มล้อสวยๆเลย รอยอาร์คชัดๆนะคะ ดูด้านลงด้านหน้านะคะ สติ๊กเกอร์มอกยังอยู่นะคะ รอยอาร์คนะคะ นี่ ตอก ซี อาร์ นะคะ นี่ดวงโบ เกวัดน้ำมันเครื่องนะคะ ไม่มีควันไม่มีไอนะคะ เครื่องดีเลย ฝากระโปรงนะคะ ได้เดิมๆของ มาสด้า นะคะ ในตอกมาสด้ายังอยู่ ตัวแผงกันความร้อนยังอยู่ครบนะคะ อ่ารถสภาพดีเลยค่ะ พร้อมใช้งานนะคะ ได้ปี สองพันสิบสอง ด้วย มาสด้า สอง นะคะ เก๋งเกียร์ออโต้ค่ะ รถมือเดียวป้ายแดงเลย ราคาเปิดอยู่แค่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้สีขาวสวยด้วย สนใจทักมาสอบถามกันก่อนได้นะคะ รถได้ทั้งสดและผ่อนเลย รถจะจอดอยู่ที่เต็นท์รถวิเชียรรถดี อำเภอหนองหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ คันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ